มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ หั่นตะไคร้รอก่อนนะครับผม เป็นเนื้อของเรา โอ้ย เครื่องในครับ สุดยอดแน่นอน ตับครับ ตับหั่นไว้นะครับผม อันนี้เลือดนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ขี้เพี้ยนะครับผม ต้มแล้วนะครับ นี่ครับ มีพริกขี้หนูใส่หน่อยนะครับผม โอเค ใส่ลงไปเลยนะครับ พิถีพิถันรวดเร็วรวดเดียวจบ ใส่เลือดครับ ใส่หมดเลย มีดปาดเลยก็ได้ โอเคนะครับ ตามด้วยพริกลาบนะครับผม ใส่เกลือหน่อยนะครับ ขาดเกลือไม่ได้นะครับ
นี่ใส่เท่าไหร่
หมดเลย พอก่อนก็ได้ พอก่อน เกลือนะครับ สวัสดีครับผม Jes Channel เล่น กิน เที่ยวนะครับผม วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปตลาดนะครับ จะไปซื้อเนื้อมากินสักหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ เอามา เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ เอามาซ่าทางเหนือนะครับผม ก็เหมือนก้อยฝั่งอีสานนะครับ ฝั่งอีสานเขาเรียกว่าก้อย แต่ภาคเหนือเขาเรียกว่าส้าจิ๊นนะครับผม โอเค ยังไงติดตามต่อไปนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมครับ มาถึงตลาดแล้วครับผม เดี๋ยวเราสายเนื้อ เราต้องมุ่งไปหาทางเนื้อนะครับ เสื้อผ้าเราไม่เอานะครับผม
น้ำยาขวดหนึ่ง ประกอบแล้วสุ่มได้เลย
เสื้อผ้าสวยๆ เยอะนะ
อันเดียวก็พอ อันเดียวก็พอ
นี่โซนหมูนะครับผม เดี๋ยวไปดูเนื้อก่อนว่ามีป่ะ เดี๋ยวไปดูเนื้อก่อน ปลาก็มีนะครับ นะครับ <laughs> มาถึงช้าครับ มีแค่นี้ครับผม มีตับ มีผ้าขี้ริ้วด้วยใช่ป่ะ
ไม่มีของพี่หมด เอาเท่าไหร่นะครับ
เอาเท่าไหร่ดี 200 มีเลือดมีเฟียใช่ไหมพี่ โอเค ไม่แน่พ่อค้าใจดีอาจจะแถมนะครับผม
ตรงนี้ไม่เอานะ เอาสองอย่างนะพี่นะ
เอาอันนี้ก็ด้วยก็ได้ เออ แล้วก็เนื้อ นี่ แจ๋วเลยครับ นั่นแหละ เลาะมันออกถูกที่สุด
180 พี่ปลานิลทำอะไรนะ
โอ้โห ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ครับผม 200 ครับ
โอเค นี่ครับ ได้มาแล้ว ไปครับ ซื้อผักต่อครับ ตะไคร้ หอมแดง ตะไคร้ ตะไคร้
พี่มีแฟนใส่ไหมจ๊ะ
นี่ครับ ส่วนผสมได้มาแล้ว ข้าวก็ได้มาแล้วนะครับ ไปครับ ติดตามต่อไป ไปซอยจุกันนะครับผม ซอยจุหรือว่าซาจีนครับผม มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ หั่นตะไคร้รอก่อนนะครับผม เป็นเนื้อของเรา โอ้ย เครื่องในครับ สุดยอดแน่นอน ต่อไปเป็นต้นหอมนะครับผม ผักชีนะครับ นี่หั่นไว้ให้หมดเลยนะครับผม ต้นหอมครับ ต้นหอม
ต้นหอมผักชี
ผักแพวหรือผักไผ่นะครับ หั่นไว้ครับผม
ยอดเลย
นี่ครับ หั่นเนื้อแล้วนะครับผม เนื้อมีหลายอยู่นะครับ เมนูนี้ซาจีนแถวเหนือก็คือ ผมไม่ชอบขมเท่าไหร่นะครับ ก็เลยไม่ได้ซื้อดีมานะครับผม เน้นขี้เพี้ยเอานะครับ ขี้เพี้ยก็ขมแล้วครับ ตับครับ ตับหั่นไว้นะครับผม อันนี้เลือดนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ขี้เพี้ยนะครับผม ต้มแล้วนะครับ หั่นไปครับ หั่นไป
โอเคดี
บางๆเลย
ถ้าซอยจุใหญ่หน่อยนิดนึง
อันนี้
อันนี้เอาไว้กินไหม
เอา เหลือครึ่ง
อันนี้ก็ไม่หมด
นะครับ เยอะเกินนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็จะเป็น ผักที่เหลือนะครับ เอาไว้กับนะครับผม เริ่มมีขั้นตอนนะครับ หอมแดงนะครับผม ต้องซอยใส่นะครับ
แสบตา แสบตาเลย
นี่ครับ มีพริกขี้หนูใส่หน่อยนะครับผม โอเค ใส่ลงไปเลยนะครับ พิถีพิถันรวดเร็วทวดเดียวจบ ใส่เลือดครับ ใส่หมดเลย มีดปาดเลยก็ได้ ใส่หมดเลย
อื้อหือ
ขี้เพี้ย ใส่หมดเลย ใส่ให้หมดนะ
โอ้ ทิชชู่อยู่ไหน อันนี้ใส่หมดเลยป่ะ
โอเคนะครับ ตามด้วยพริกลาบนะครับผม ใส่เกลือหน่อยนะครับ กัดเกลือไม่ได้นะครับ
อันนี้ใส่เท่าไหร่
หมดเลย พอก่อนก็ได้พอก่อนนะ เกลือนะครับผม
โซส
ผงนัวหลับตาใส่นะผู้ชม อย่ามองนะครับ อย่ามองนะครับ ใส่หลายใส่หลายครับ
อ่า
โอเค คนครับ
อืม
ลองชิมก่อนนะว่าเข้าหรือยัง ซาจีนทางเหนือนะครับผม ถ้าอร่อยแล้วก็ ใส่ผักลองชิมก่อนก็ได้ว่าได้ยัง เป็นไง เดี๋ยวผมกินบ้าง
ขาดแล้วมั้ง
เผ็ดแล้วนะเลือกลาบได้แล้วนะ
ใส่ผักเลยป่ะ ขาดอะไร
ใส่ผักเลย ได้แล้วครับใส่ผักเลยแจ๋ว
อื้อหือ
อร่อยครับ เขียวครับเมนูนี้ <laughs> เน้นผักเลือดจางเลย <laughs> โอเค เรียบร้อยครับผม ส้าจีนภาคเหนือ
เดี๋ยวถ่ายรูปทันเลย
ชิมอีกทีนึงนะครับ ใช้มือนี่แหละครับอร่อยที่สุดแล้วครับผม
อืม
เหนียวมาก ถ้าอยากให้เผ็ดอีกหนึ่งก็ ใส่พริกลาบเข้าไป ผักกลับเข้ามานะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจ Channel ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับผม